สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่อั่น ทางต่างประเทศอยู่อังกฤษ อยู่ทั่วโลกเลยล่ะคันเบิ่ง เอ่อขอบคุณสำหรับเอ่อสับหน่อไม้เด้อ <laughs> สับหน่อไม้ สับหน่อไม้ สับหน่อไม้แกงเห็ด <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆที่เอ่อติดตามเนาะค่ะ มือใหม่มือใหม่หัดเล่น ค่ะมี YouTube ซื่อแต่ว่าเพิ่นได้ เอ่อ เฮ็ดเป็นกิจจลักษณะอยู่ค่ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามอีหลีดีใจแหมตั้งสามสิบสองแล้วรวดก็ดีใจอยู่จ้า แนะนำค่ะเอ่อแนะนำตัวนะคะชื่อชื่อเหรียญชื่อโหน่งค่ะแต่ส่วนมากอยู่อยู่ อยู่เอ่อคนที่อยู่ในเมืองนอริชเขาสิเอิ้นแต่เจ๊โหน่ง แล้วก็เอ่อมีลูกชายสองคนนะคะ อันเป็น อันสาวขอนแก่นอยู่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นค่ะ แต่งงาน มาอยู่มาอยู่มาอยู่ประเทศอังกฤษสิได้ยี่สิบปีแล้ววันที่สิบสองครบยี่สิบปีแล้วก็ ภูมิลำเนาพุ่นละคนอีสานบ้านเฮาพุ่นละ ค่ะแล้วก็ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ อีกอันหนึงก็คือ ร้องเพลง ก็มักร้องเพลง ก็เป็นนักร้องนำงานบุญแหน่นำมันนี่แหน่เฮ็ดกับเฮ็ดกับข้าวออนไลน์ขายแหน่ว่าสิเฮ็ดอันก็มีแบรนด์ปลาแดกค่ะ อ่า เจ๊โหน่งฟันเขียงแต่ว่าก็ยังยังบ่ได้ไปฮอดไสอยู่โควิดก็มาไล่ แล้วก็ ค่ะเศรษฐกิจก็เนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่เป็นหยัง ค่ะเดี๋ยวลางเที่ยก็อาจสิอัดคลิปร้องเพลงแหน่เฮ็ดกับข้าวแหน่ปั้นลูกชิ้นแหน่ <laughs> แล้วก็เฮ็ดอันหมูยอแหน่ไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ปลูกถั่วงอก อิหยังประมาณนี้ค่ะ นี่ล่ะสาวบ้านสาว อยู่ เมืองนอก เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ได้ว่าโอ้โฮ เวอร์วังอลังการงานสร้างเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดน้อ ร้อนคักอยู่อังกฤษเนี่ยสองสามมื้อมานี้ร้อนคัก พอหายคิดพอหายคิดฮอดบ้านอยู่ ร้อนคักร้อนแหน่แหม <laughs> ร้อนคักร้อนแหน่ ค่ะ โอ้ขอบคุณหลายๆ บ่มีอิหยังสิให้นอกจากความสุขความม่วนซื่นโฮแซวเข้ามาเบิ่งแนะนำติติงกันได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าก็ บ่ได้ เก่งอิหยังนักหนาก็ค่อยค่อยเฮ็ดไป ค่ะ อาจสิมีคลิปแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ค่ะ คลิปแนวอยู่แนวกินไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย โควิดซาค่อยสิได้เมียบ้านพู้นแหล้ว ก็สิอยากกลับเมืองไทยก็บ่ได้กลับอยู่นี่ เป็นจั่งใดผู้อยู่ทางเมืองไทยผู้อยู่ทางประเทศอื่นก็ได้ บางทีอาจสิตอบช้าแหน่นิดหน่อยเด้อค่ะเด้อ บางทีเจ๊โหน่งก็บ่ค่อยได้เข้ามาเบิ่งปานใดก็มาเบิ่งเป็นบางครั้งบางคราวอะค่ะแล้วก็อาจสิตอบช้าตอบหยังก็บ่ว่ากันเนาะเออตอบแน่นอน มาช้ายินดีกว่าไม่มาเนาะพี่น้องเนาะโอ้มีลูกจักสิเว้าหยังลืมข่าว <laughs> เออขอบคุณที่นั่นล่ะขอบคุณสำหรับซับซับหน่อไม้ซับซับหน่อไม้ซับตะไคร้ซับซับอิหยังแน่ล่ะซับว่างติ <laughs> ดีใจ ดีใจดีใจขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิผู้ใดอยากสอบถามหยังมาก็ได้เด้อค่ะเด้อบ่เป็นหยังอาจสิตอบช้าแต่ว่าสิตอบอยู่นี่ล่ะประวัติคร่าวๆค่ะประวัติคร่าวๆประวัติคร่าวๆของเด็กหญิงสายชลนะคะสายชลพลภักดีหรือสายชลพลภักดีฮาเล่นี่นะคะขอบคุณหลายๆเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวอาจสิลงเฮ็ดหมูยอบางตัดต่อพันได้เป็นก็เลยพันได้เฮ็ดอันเป็นคลิปเป็นคลิปเฮ็ดกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากบอกเลยเลยว่าสิเป็นกับข้าวอีสานเยอะเพราะว่ามากินแต่กับข้าวลาวๆค่ะเป็นคนอีสานเนาะกินขนมปังบ่อยู่ท้องแต่พี่น้องบ่กินเลยล่ะไม่กินเลยโอ้ยเรียบร้อยแล้วท่านใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเบิ่งดูมือ <laughs> เอาปานนี้ล่ะค่อยธรรมชาติขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ